สวัสดีครับ แล้วไงต่อ
สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ช่องที่ทำทองม้วนสดทองม้วนกรอบ วันนี้นะคะในคลิปนี้ เราจะพาไปสวด เดือนพระกุมารนะคะ เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ที่จะเอาพระกุมารเข้าบ้านของที่เป็นคาทอลิก สวัสดีครับ ชื่ออะไรชื่ออะไรแนะนำตัวที่ชื่ออะไรครับอ่ะคนนั้นชื่ออะไรครับ คนนั้นชื่ออะไร
แล้วพูดชื่ออะไรน้องน้องเบส
ค่ะ ครับผมเป็นธรรมเนียมของคาทอลิกนะคะ วันนี้เราไม่ได้รับพระกุมารเข้ามาเยี่ยมที่บ้านนะคะ แต่รับอยู่ที่บ้านใกล้เคียง เราก็เลยจะเอาเด็กๆไปสมทบนะคะ เดี๋ยวเราเอาของไปสมทบปะไปหาออกมาลูกลังนั้น เรามีอะไรไปไปเบียร์ไปลูกไปเดี๋ยวเราจะตามกันไปเปิดประตูให้กว้างกว่านี้ลูกเมื่อคืนพากันแพ็คที่บ้านนะคะ นี่ของของเรานะคะห้าสิบชุดใช่ไหมไออาชิ มาเร็วมาเร็วแบงค์มา แบงค์กับเบียร์หรือว่าไอเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวระวังอย่าไปชนรถนะลูกนะไม่เป็นไรนี่หามนี่ไออันนี้ให้แบงค์หามลูกอาชิมาเดี๋ยวป้านำหน้าเผื่อป้าต้มเขาตั้งโต๊ะเดี๋ยวไปด้วยกันเนี่ยป้านำหน้าไป
เดินไงเดิน
ไปไป
มาเดี๋ยวยายไปส่ง
มา
เพื่อเขาเป็นหนังแล้วก็ถ่ายรูป
มามาบาสเบสมาเอา
ระวังรถนะ
มามาเบสมาตามป้าแป้งมาไประวังรถลูกอย่าเพิ่งออกไปอาชิบ้านเราไม่รับพระกุมารไม่ได้รับนะคะไม่ใช่ไม่รับไม่ได้รับนะคะ ปีนี้เราไม่พร้อมไปสวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้วันคริสต์มาส
สวัสดีค่ะอ่ะปันปันมาช่วยกันเร็วนี่เอาปันมาให้เด็กมาให้มามาปันมาหามกับยายเร็วปันครับ เนี่ย
หันหน้าที่ลูกหันหน้าไปดู
ไปไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
เออปันไม่มีน้ำใจเลยอะมีน้ำใจดิ
สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวผู้ไทย
เด็กเด็ก เด็กอยู่ตรงนู้นเขาไม่
ไปเรียกมาลูกปะ
ป้า
วันนี้นะคะ
ไปเรียกเลยเหรอคะ
วันศุกร์ที่แปดธันวาคม ยกเอาสิคะลูกยกเอาฟ้าใส วันนี้นะคะ รับพระกุมารที่บ้านของใกล้ๆของบ้านทองม้วน เรามาร่วมสวดภาวนาด้วยนะคะไปมาทางนี้น้องเบสน้องเบสไม่ไปลูกน้องเบสเข้าบ้านนี้ ไปไปตามกันมา พี่ต้อมสวัสดีค่ะ ไปสวัสดีป้าต้อมกันทุกคนเร็วๆสวัสดีค่ะ ร่วมสมทบสวดภาวนา
สวัสดีครับ
อะไรลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงบ้านพี่ต้อมกับพี่โดนนะคะ ของธรรมเนียมของคาทอลิก พี่ต้อมเอาไว้ข้างนอกก็ได้ ไม่ต้องไว้ข้างในหรอกเวลาเราจบเราจะได้แจกเลย มาลูกมาอาชิไม่ต้อง ตรงไหน
จอดจอดน้องน้องน้อง
มันมันไม่แคบไปเหรอไว้ให้คนนั่งดีไหมตรงนั้นไหมกลัวคนเยอะนะของหนูยังมาไม่ครบนะ เอาของมาข้างนอกไหมเวลาจบแล้วแจก เดี๋ยวเราเหินเรา เอาไงดี ตอนนี้เจ้า เจ้าของบ้านนะคะชื่อรับพระกุมาร แจกของเด็กไปสิลูก
ชี้ไปเลือก
ไปใส่มา
แล้วไปยืนตรงนั้นพากันยืนตรงนั้นแล้ว ถ่ายรูป
เอาเลือกเลือกลูกจะเอาอะไรก็เอา คนละอันแค่นั้นค่ะ อ๋อเด็กถ่ายรูปใช่ไหม
เอาเอาไปถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เลือกเอานะคะ คนละอันนะคะ เดี๋ยวมันไม่คู่กันนะลูกนะ
ขยับรถเอาเดินไปก็ได้แล้วก็จอดจอดต่อกันสองคัน
พ่อพี่ต้อมรับพระกุมารค่ะพี่ต้อมพี่ต้อมรับพระกุมาร สวัสดีค่ะคุณพ่อ พ่อนี่น่าคุ้นๆนะ <laughs> เอาบีบบีบบีบเร็วๆใครมีอะไรบีบเอาตัวบีบไปเลย ป้าตาพี่ชาติสวัสดีค่ะได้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 
พ่อจอดเนี่ย
เอาพ่อใหญ่เหรอ
ได้พ่อพ่อจอดเนี่ย จอดเอาให้กลับรถ
โอ้ยจะกลับทำไม ไม่ต้องกลับหรอกเดี๋ยวค่อยกลับ
กลับเดี๋ยวค่อยไป
แล้วหมดแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอารู้จักกันด้วยไปเข้าบ้านเข้าบ้านไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับป้า โอ้พ่อขับเองมาดีค่ะพ่อ อยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอป้าแป๊บนึงรอป้าแป๊บนึง
เด็กเขาจะเดิน
ทางโน้นลงมา
อ้าวแล้วไอ้รถตู้
นี่ไงคะ พี่ชาตินั่นไง
เด็กเขาจะจอดเด็กเด็กเราก่อนเด็กเราก่อนพ่อถอยรถ รอก่อนรอก่อน
มาเบสมาเบสป้าป้าเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน เข้าข้างใน ไป เป้ยเป้ยหนูอย่าแอบกลับนะลูกนะเป้ย
The Lord is come. Let
คุณทาราเขาบอกเขาจะมาด้วย ทารา
Let every heart prepare him room. And heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven, heaven and nature sing. To the earth the they sing the songs and call. For hills and far, from hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy.
เปิดไมค์เปิดไมค์ เฮงเฮงเปิดไมค์
ไม่พ่อไม่ดัง
เสียบสุดยัง เปิดเร่งไมค์หน่อย
หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสามได้ยินไหมครับได้ยินยัง ข้างนอกไม่ได้ยินใช่ไหมข้างในได้ยิน
ค่ะ
ได้ยินแล้วโอเคอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเปิดเปิดเสียงอีกหน่อยลูก
อ่ะโอเคโอ้โหวันนี้พ่อ เห็น เยอะมากเลย เป็นกวางเยอะมากเลย นะ กวางน้อยทั้งนั้นเลยแล้วก็ วันนี้เราตั้งใจ นะที่จะรับพรพระกุมารนะลูกนะทุกคนนะครับขอให้เราตั้งใจนะที่จะสวดภาวนาร่วมกันนะครับขอให้พระกุมารอวยพรพวกเรานะ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เดี๋ยวพ่อจะพรมน้ำเสกนะน้ำเสกนี้เป็นดั่งพระพรของพระเจ้าที่หลั่งไหลมาสู่พวกเรานะครับขอให้พระพรนี้ดำรงอยู่ในเราเป็นต้นพระพรแห่งความสุขยินดีในโอกาสการบังเกิดของพระกุมารนะครับ และพระพรแห่งการ ดูแลรักษาเราสุขภาพของเราทุกคนนะให้เป็นสุขภาพที่ดีที่แข็งแรง พระพรสติปัญญานะครับให้กับทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะเด็กๆในลูกหลานของเรานะจะได้มีสติปัญญาที่ดีนะครับเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับเพื่อให้ชีวิตเติบโตขึ้นและเป็นเด็กที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีด้วยนะครับ และขอให้พระพรนะครับแห่งความสุขยินดีและความเชื่อศรัทธามั่นคงดำรงอยู่ในครอบครัวของเราทุกๆคนนะครับ ในบัดนี้พ่อเชิญชวนพวกเราได้สวดบทภาวนาเป็นบทสำคัญบทหนึ่งเป็นบทที่ นะครับ พระสาวกได้สวดเพื่อยืนยันความเชื่อนะครับ ข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้า
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
ทรงเหนือ
ฟ้าดิน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้า
มีคนสำคัญอยู่หลายคน และคนในสำคัญเหล่านี้ หลายคนเป็นคนดี มีเพียงฝูงชุมพาเคียงข้างกายา พระองค์ จะมีใครสักคนตื่นเฝ้ารอคอยชื่นชม จุดไฟ ในกมล ตื่นเฝ้ารอ มีเชิญทุกคนตื่นเฝ้ารอคอยชื่นชม กุมารน้อยคริสต์พระองค์จอมราชา นี่คือจอมราชา ผู้มีใจรักเมตตา เสด็จมายืนหนึ่งเดียวกัน
เขาทำไม่เป็น
ทั้งโล
ดูสิดูทำไปสิค่ะทำไป
ก ไม่มีแบ่งชั้นชน อีกต่อไป ใจคลายโศกผูกพันรักทั้งโลก
มาเบสมาลูกมาเบสมาเบสลูกมา
ตลอดไป ตลอดไป
พนมมือด้วยลูกพนมมือ
ตลอดไป
พนมมือ เบนลูกมา
ในจอมราชา
ปัน ปันลูกมาพนมมือลูกพนมมือ พนมมือลูกพนมมือ น้องคูณมายังคะไปน้องพนมมือลูกพนมมือ ขอให้พวกหนู
ทุกคนเลยลูกทุกคน
ไป
หมดทั้งบ้านหรือยัง
หมดยังทางโน้นมายังหมดหรือยังครับ
มีใครหลงหรือเปล่า ฮะ หมดแล้วนะ
เต้นด้วยมีเต้นด้วยอ่ะ
เต้นด้วยหรือเปล่าลูก
Feliz Navidad.
ยืนนะลูกเต้นด้วยเลย
น้องทุบเต้น
Feliz Navidad.
เอ ออ่ะยิ้มยิ้มหน่อย
Feliz Navidad.
ขวัญยิ้มเลย
Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas.
เป็นตัวแทน ตัวแทน
I wanna wish you a Merry Christmas.
อวยพร ตัวแทนมาก
I wanna wish you a Merry
เจ้าบ้านหนูไม่ใช่เจ้า บ้านนะพ่อ
เจ้าบ้าน
นี่ไง
Christmas of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
เย้
Feliz Navidad.
เย้ เย้เย้
Feliz Navidad.
อ่ะตบมือตบมือ
Feliz Navidad.
นาบิดา แปลว่าอะไรอ่ะร่วมหนังสือให้เขา
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas.
เอ้ย
I wanna wish you a Merry Christmas.
ยิ้มยิ้ม
I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
ไอ้ลูกเต้นกับเขาสิ นี่ เอามาเยอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ